สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
ขอเชิญร่วมทำบุญจัดตั้งกองทุนบุญ สร้างพิพิธภัณฑ์บารมีหลวงปู่ทิม ตำนานกำเนิดพระผงพรายกุมารที่จังหวัดระยอง โดยร่วมบุญบูชาพระขุนแผน ผงพรายกุมารปี 10 ถึงปี 18 หลวงปู่ทิม บูชาองค์ละ 5,000 ถึง 10,000 บาท แล้วแต่ความสวยงาม หรือร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลอื่น ๆ ที่มีของกรุจาเมง ลูกชายบุญธรรมหลวงปู่ทิม สนใจร่วมทำบุญ ติดต่อได้ที่สุรินทร์เดชอุดม อาจารย์นวะ ลูกชายจาเมง โทร 092 576 4893 บก.ใหญ่สยามชน โทร 065 743 1348 อาจารย์ทัศน์พระสมุทร โทร 093 460 4666
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรธงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพรธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
วุฒิสภาเดินหน้าตรวจสอบจริยธรรม สว. ปมล่วงละเมิดทางเพศ ย้ำยึดหลักเป็นธรรม ตรงไปตรงมา โปร่งใส เป็นอิสระ ณ ห้องแถลงข่าวสื่อมวลชนชั้น 1 อาคารรัฐสภาฝั่ง สส. คณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภา นำโดยนายสุทนต์ กล้าการขาย โฆษกคณะกรรมการ แถลงความคืบหน้าการดำเนินการในการพิจารณาเรื่องร้องเรียนจริยธรรมของสมาชิกวุฒิสภาหรือ สว. ที่ถูกกล่าวหาล่วงละเมิดทางเพศ ตามที่ปรากฏเป็นข่าว โดยระบุว่าคณะกรรมการได้รับเรื่องร้องเรียนแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับพฤติกรรมดังกล่าวแล้ว และได้มีการประชุมเพื่อพิจารณาเบื้องต้น ตามขั้นตอนที่กำหนดในระเบียบวุฒิสภา ว่าด้วยประมวลจริยธรรม พ.ศ.
2563 โดยยึดหลักเป็นธรรม รอบคอบ ไม่ลำเอียง เป็นไปตามหลักความเป็นกลางและปราศจากอคติ และจะเชิญพยานบุคคลที่เกี่ยวข้อง รวมถึง สว. ที่ถูกกล่าวหาเข้าชี้แจงข้อเท็จจริง เพื่อให้การพิจารณาเป็นธรรมและรอบด้าน ทั้งนี้หากพบว่ามีมูลเพียงพอ จะมีการพิจารณาเพื่อดำเนินการตามขั้นตอน รวมถึงการประเมินความร้ายแรงของพฤติกรรม และเสนอความเห็นต่อวุฒิสภาตามที่กฎหมายกำหนด ยืนยันว่าจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา โปร่งใสและเป็นอิสระ เพื่อธำรงไว้ซึ่งมาตรฐานจริยธรรมของสถาบันทางการเมือง และรักษาความเชื่อมั่นของประชาชนต่อวุฒิสภาอย่างเต็มที่
การได้รับเรื่องร้องเรียนแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับพฤติกรรมของสมาชิกวุฒิสภาที่ มีการ ข่าวว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศนั้นนะครับ ทางคณะกรรมาธิการได้รับเรื่องไว้พิจารณานะครับ เพื่อที่จะ ปฏิบัติตามขั้นตอนข้อบังคับของประมวลจริยธรรม ของ วุฒิสมาชิก พ.ศ. 2563 โดยยึดหลักความเป็นธรรม ความรอบคอบ และไม่ลำเอียงโดยจะพิจารณานะครับในสัปดาห์หน้านะครับ พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ กระผมสุทนต์ กล้าการขายสมาชิกวุฒิสภาในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการและคณะ ขออนุญาตที่จะ มาแจ้ง ความเคลื่อนไหวนะครับ กรณีที่ ตามปรากฏทางข่าว แล้วก็มีการร้องเรียนต่อคณะ กรรมการจริยธรรมวุฒิสภา เกี่ยวกรณีที่สมาชิกวุฒิสภาล่วงละเมิดทางเพศนั้นนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการกระทำฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดย บริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 ทัศน์มีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบ งานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน